สะพัดแชทหลุดสสก้าวไกลครับอ้างชื่อช่อปั่นหัวเยาวชนพร้อมเสี่ยงโดนคดีหวังขยับเพดานเสรีภาพครับ ผู้ใช้บัญชี X รายหนึ่งครับได้เขียนข้อความระบุว่ามีลายหลุดจากทางฝั่งก้าวไกลบอกว่าต้องการทำแคมเปญนี้ให้คนที่ ignorant ทางการเมืองหรือคนที่เกิดเติบโตไม่ทันได้รู้จักการปิดหมู่ทางการเมืองแล้วไม่ต้องรับผิดชอบตั้งแต่ สิบหก สิบเก้า สามสิบห้า ห้าสิบสาม มาแล้วสิคะกระบวนการปลุกปั่นประชาชนเน้นประวัติศาสตร์ด้านเดียวสนองอุดมการณ์การเมืองตัวเอง ในแชทครับระบุข้อความว่าผมและคุณช่อที่รับผิดชอบโครงการนี้พร้อมเสี่ยงกับการถูกดำเนินคดีทั้งหมดเพื่อยกระดับการต่อสู้ขยับเพดานของเสรีภาพขึ้นเรื่อยๆหากเราไม่ทำทุกอย่างก็จะเงียบหมดขอบคุณเพื่อนสสที่ให้กำลังใจครับกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์อีกครั้งครับเมื่อมีผู้ใช้งานบัญชี X รายหนึ่งครับคุณผู้ชมได้เขียนข้อความระบุว่ามีลายหลุดจากทางฝั่งก้าวไกลบอกว่าต้องการทำแคมเปญนี้ให้คนที่ ignorant ทางการเมืองหรือคนที่เกิดหรือเติบโตไม่ทันได้รู้จักการปิดหมู่ทางการเมืองแล้วไม่ต้องรับผิดชอบคำว่าปิดหมู่คุณผู้ชมเข้าใจความหมายไหมครับหมายถึงการอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเขาเลือกต่อนะฮะตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเก้า สามสิบห้า ห้าสิบสาม ไล่ไปเลยนะครับมาแล้วสิคะขบวนการปลุกปั่นประชาชนเน้นประวัติศาสตร์ด้านเดียวสนองอุดมการณ์การเมืองของตัวเองครับ ซึ่งในแชทนะคุณผู้ชมได้ระบุข้อความว่าโดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือทำให้คนที่ ignorant ทางการเมืองหรือคนที่เกิดเติบโตไม่ทันได้รู้จักการปิดหมู่ทางการเมืองแล้วไม่ต้องรับผิดตั้งแต่ สิบหก สิบเก้า สามสิบห้า ห้าสิบสาม ซึ่งผลตอบรับเนี่ยดีมากคนยิ่งติดตามครับผมและคุณช่อที่รับผิดชอบโครงการนี้พร้อมเสี่ยงกับการถูกดำเนินคดีทั้งหมดเพื่อยกระดับการต่อสู้ขยับเพดานของเสรีภาพเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆหากเราไม่ทำทุกอย่างก็จะเงียบหมดขอบคุณเพื่อนสสที่ทวิตให้กำลังใจครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมผู้ใช้งานที่ชื่อว่าอาจารย์ปิยบุตรซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวจริงตัวปลอมนะครับแต่มันอยู่ในแชทไลน์นะฮะได้มีการแท็กข้อความของณัฐวุฒิสสก้าวไกลแอดกายสสก้าวไกลแอดอ๋องสสก้าวไกลระบุว่าอ้าวเอาไงเอากันไปถามพี่แมวหน่อยแกมีพรรคในมือโดยระบุว่าไม่ต้องกังวลครับมีอีกหลายพรรคแต่ถ้ามันบ้ายุบก้าวไกลอีกรอบมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของยุบพรรคแล้วครับสมรภูมิการต่อสู้เนี่ยจะเปลี่ยนไปแรงไกลก้าวหน้ากว่าเดิมแบบที่พวกเราเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งจากประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะครับในสังคมไทยบางก็ถกเถียงกันนะครับว่ามันแชทจริงแชทปลอมแชทแบบที่เมคขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ได้มีบางส่วนนะครับได้ออกมาระบุว่าพร้อมรับผิดชอบแต่สุดท้ายคนโดนคดีไม่ยักมีพวกแกนนำแฮะ ไหนปิยบุตรบอกจะเลิกยุ่งกับการเมืองแล้วดูจิตดูคลั่งอุดมการณ์รู้อยู่แล้วว่าพวกก้าวไกลเนี่ยมันไม่สำนึกและยอมรับคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญคดีล้มล้างการปกครองหรอกแต่ไม่นึกว่าพวกมันเนี่ยจะทำตัวไม่สมกับที่อ้างว่าพรรคและคนมีความเป็นประชาธิปไตยดันกลับทำตัวเป็นอนาธิปไตย คนที่มีวุฒิภาวะแค่เด็กประถมที่โดนเอาแต่ใจจ่อจะยกเลิกแต่หนึ่งหนึ่งสองถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ผิดกฎหมายและถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่อยู่บนหัวสมองของคุณนั้นเนี่ยไม่เป็นเหยื่อของกระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่มาจากต่างชาติและถ้าคุณเชื่อว่า เอ็น จี โอ ที่เป็นเครือข่ายหนุนคุณอยู่นั้นเนี่ยมันบริสุทธิ์ใจคุณเปิดหน้าลุยเลยล้มล้างการปกครองกบฏนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมต้นโพสต์ Twitter นะครับยังได้มีการออกมาระบุข้อความเพิ่มเติมอีกนะครับว่าอ่านแชทไลน์กลุ่มของคนในก้าวไกลที่หลุดออกมาแล้วขยะแขยงมันไม่ใช่การต้องการส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับประชาชนแต่เขาเนี่ยต้องการหลอกใช้กลุ่มคนที่เกิดหรือเติบโตไม่ทันและกลุ่มคน ignorant หรือกลุ่มคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นแนวร่วมในขบวนการของพรรคเพื่อแค่สนองความต้องการอุดมการณ์ของตัวเองอุบาทเกินนอกจากนี้คุณผู้ชมครับเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรครับได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ด้วยเช่นกันว่าทุกคนคะข้อมูลและพฤติกรรมของสสก้าวไกลทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนที่หนูมีอยู่เนี่ยสามารถเชื่อได้ว่าสิ่งที่สสวิโรจน์และสสโรมหรือหัวหน้าพรรคก้าวไกลอภิปรายเรื่องของขบวนเสด็จคือทุกอย่างทำอย่างกับเหมือนว่าสสชาดาได้อภิปรายไปเมื่อวันก่อนเลยเนื่องจากเป็นข้อมูลเชิงลึกห้ามเผยแพร่แต่เชื่อหนูเถอะสสพรรคก้าวไกลหลายต่อหลายคนต้องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและอยู่เบื้องหลังการสนับสนุนกลุ่มที่ต้องการล้มล้างการปกครองแน่นอนค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมครับเพจดังยังออกมาแฉต่อว่าทุกคนคะผู้ช่วยสสก้าวไกลโอนเงินสนับสนุนให้กลุ่มทะลุวังหรือคะจะออกมาสารภาพดีๆหรือต้องให้ขุดคะล่าสุดครับคณะก้าวหน้าได้มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมทั้งมีการเชิญชวนส่งความรักให้เพื่อนพี่น้องประชาชนด้วยการคืนความยุติธรรมให้ผู้โดนดำเนินคดีจากการแสดงออกทางการเมืองพร้อมกับได้มีการลงชื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนครับ แต่ก็ไม่วายนะครับคุณผู้ชมได้มีเพจดังในโซเชียลอย่างเพจโหนครับก็ได้ออกมาโพสต์งานที่คณะก้าวหน้าเนี่ยได้จัดขึ้นระบุว่าช่วงนี้ต้องออกเดินสายบิดเบือนสักหน่อยเพราะว่ากระแสตกงานนี้ครับคุณผู้ชมเรียกคอมเมนต์จากโซเชียลเนี่ยไปไม่น้อยเลยครับระบุว่าข่าวกรองเนี่ยต้องทำงานแล้วนะซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงคือว่าวถ้าติดลมบนแล้วเอาลงยากค่าเวทีใครจ่ายซอฟต์พาวเวอร์ผลิตว่าว รนหาที่แล้วบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง ถ้าพวกคุณอยู่เงียบๆหรือหายไปเลยเป็นธาตุอากาศไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อตัวพวกคุณเองและทุกคนทุกฝ่ายครับและทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตเท่านั้นนะครับลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ